เฮ้ย ฉันบอกเลยว่า วันเนี้ยพวกเธอไม่ได้อะไรจากฉันหรอก จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นแค่พบประกอบฉาก จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ทุกคนก็อย่างที่บอกก็คือวันนี้เราจะมา free talk นะคะทุกคนจริงๆเราเป็นคนพูดไม่เก่งเพราะฉะนั้นก็ทุกคนแบบไม่ต้องคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยบทลงโทษไม่มีหรอก ตัวอักษรเจอแล้ว โอเค เฮ้ดีมาก พอใจแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ก็แบบมันอยู่ตำแหน่งที่แบบว่า เอ้ยเนี่ยทุกคนเห็นแล้วไงว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยว่าเราวันนี้เรามาทำอะไร เราก็ได้รับทราบไปทั่วกันแล้วจากตัวอักษรตรงนี้ใช่ปะบทลงโทษคืออะไรก็ได้ค่ะ อยากให้พูดจาแบบไหนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นบทลงโทษที่มีตอนนี้อ้อนคนดูแบบสาวน้อยน่ารักเลียนแบบเสียงสัตว์หนึ่งชนิด NPC คุณครูสายโหด NPC ลิลลี่สุดซึ้งจีบคุณสาหร่ายแบบมิกะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าอยากเพิ่มบทลงโทษอะไร หรืออยากเห็นอะไรมากกว่านี้ก็ บอกได้นะคะ เริ่มตอนไหนดีคะเนี่ยเดี๋ยวพี่กินน้ำปุ๊บพี่เริ่มเลย เอาเลยปะ เอาเลยว่าทุกคน เราจะตั้งสติแล้วนะ แบบหลังจากนี้จะไม่มีแล้วนะทุกคน มาเริ่มเลยมาเริ่มเลย ชิวๆนะพี่แน่นอนมันชิวอยู่แล้วปะแค่นี้เองสบายมากใช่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 เฮ้ย ยังไม่ใช่คำนั้นยังไม่ใช่คำนั้นไม่คือพี่อ่ะพี่มันอาจจะแบบว่ามันเป็นแบบใช่สั้นๆไงใช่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 อย่างเงี้ย ไม่ได้หรอมันเสียงสั้นหรือเปล่า ให้โอกาสแก้ตัวรอบหน้าจะต้องระวังใช่ เหนื่อยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ก็ไม่คิดว่าอ่านแชทหนึ่งแล้วมันจะพูดเลยอะ มาเราจะเป็นสาวน้อยน่ารักให้ทุกคนนะคะเพิ่มฟิลเตอร์น่ารักให้ตัวเองก่อนฟิว เป็นแบบนี้น่ารักขึ้นไหมคะทุกคนขอบคุณ donate นะคะของคุณโมสิด้วยนะคะ เพิ่มบทลงโทษครับ <laughs> พูดหนึ่งประโยครักนะคุณสาของซีลีน อยากเพิ่มหนึ่งประโยค ให้ซีลีนเหรอคะ ว้าว น่ารักจังเลยค่ะ อยากจะให้พูดรักนะคุณสาของซีลีนแบบไหนดีคะเพราะว่ามันตั้ง5 ถึง 10 นาทีแน่ ใช่ไหม ก็อื้อกับอือฮือมันเป็นคนละคำกันเราก็เลยต้องเปลี่ยนนิดหน่อย เมื่อไหร่จะได้เป็นคุณครูดุคะอยากดุจังเลยอยากดุจังเลยทุกคนไม่สนใจแบบว่าให้เจดีเป็นคุณครูดุบ้างเหรอคะ ใช่ เอ๊ะ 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 ไม่มี ไม่มี ยัง อย่าพึ่งใช่ ย จริงๆตัดคำในนี้ทั้งหมดอะแล้วเหลือแค่คำว่าใช่คำเดียวก็พอแล้วค่ะทุกคนอ่ะเราเหลืออะไรนะ เราเหลือ เอาจีปากเมื่อกี้ใช่ไหมคะอ่ะจีปากจีปากอ่ะจีปาก เราจะต้องเป็น สัตว์โลก3 นาทีใช่ไหมคะเป็นไก่ก็ได้อ่ะน่าจะง่ายสุดแล้ว เธอสนุกเอาอะไรมาสนุกถ้าเห็นหน้าฉันไหมฉันพูดอะไรได้บ้างเนี่ยฉันต้องบ่นว่าฉันไก่เธอคิดว่าฉันสนุกมากเหรอเป็นไก่มันเหนื่อยนะคะเธอ ฉันยังไม่อยากนอนแต่คิดว่าฉันอยากนอนเหรอฉันอยากคุยเฉยๆอะเธอแบบ free talk เฉยๆอะแบบไม่ทำอะไรทั้งนั้นอะ เออแล้วก็หมุนอีกรอบอ่ะหมุนอีกรอบอ่ะ ลิลลี่สุดซุนฉอชิงโอ๊ยทำไมต้องเป็นลิลลี่ ทำลิลลี่ไม่เป็นฉันทำใครไม่เป็นทั้งนั้นแหละฉันเป็นตัวเองฉันยังเป็นไม่ได้เลย โอเค โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเป็นลิลลี่นะคะ3 นาทีด้วยกันเริ่ม <coughs> คิดว่าฉันน่ะ พูดเพราะพวกนายอย่างนั้นเหรอฉันไม่พูดเพราะพวกนายหรอกนะ ไม่สิถ้าเป็นลิลลี่ต้องทำแบบ คิดว่าฉันจะเพิ่มบทลงโทษไร้สาระนี่ลงไปงั้นเหรอ พวกนายหวังสูงเกินไปหรือเปล่าหนูเป็นแบบนี้ในสายตาพี่สินะ แบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ คนแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนอ่ะ สวัสดีลิลลี่ด้วยนะ แต่จริงก็ไม่ได้อยากสวัสดีเท่าไหร่หรอกนะ อ๋อไม่ถ้าเป็นลิลลี่ต้องแบบ ไม่ หนูไม่ซึน หนูไม่ได้ซึนหนูซึนตรงไหนอะฮะมันซึนตรงไหนจากคำที่หนูพูดมันซึนตรงไหนอันเนี้ย เหมาะแหละ NPC ลิลลี่ ครบเวลาโอ๊ย มันก็แค่พูดหนึ่งประโยคใช่ไหม ใช่ปะ ขอทำใจก่อนนะคะ หางของซีรีน่ะ จะให้ คุณสาลายแตะได้ คนเดียวนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ คือว่าก็ หางซีรีน่ะ จะให้คุณสาลายแต่ได้คนเดียวนั่นแหละค่ะแต่ได้คนเดียวนั่นแหละค่ะ พระเจ้าช่วยอะไรเนี่ย ทุกคนไม่เหนื่อยเหรอฉันยังเหนื่อยเลยเนี่ยอะไรเนี่ย โอ๊ย ช่วยด้วยพระเจ้าอะไรเนี่ยขอร้องอาจจะ crazy นะ อะไรอ่ะ รักนะคะ คุณสาหร่ายของซีรีน อ้ำ รักนะคะ คุณสาหร่ายของซีรีน โอ๊ย อ๋อมันเบรกแตกด้วยเหรอ3 ทีโอเคสวัสดีนายท่านทุกคนด้วยนะคะ น้อง maid แมวยินดีมาให้บริการแล้วค่ะถ้าเป็น maid ต้องมีโมเอะโมเอะไหมคุณลูกค้านี่ เรื่องเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ได้ค่ะโมเอะโมเอะ เมียว พอใจคุณลูกค้าแล้วใช่ไหมคะน้อง maid ก็รักคุณลูกค้าทุกคนเหมือนกันค่ะ รักแบบนี้ อุ๊ยผิดอัน รักแบบนี้ รักพอไหมคะคุณลูกค้า ครบแล้วเนาะ โอ๊ยอะไรเนี่ย ฟังผิดหรือเปล่าใครมันจะไปจี้ปากอะไรกันบ่อยเยอะแยะ ว่าแต่มิกาจะเรียกยังไง อย่างนี้หรือเปล่า ลิลลี่วันนี้เธอใส่อะไรมาน่ะโอ้วันนี้เธอใส่ กระโปรงอย่างนั้นเหรอโอ้ เธอใส่กระโปรงโชว์ขาสวยๆของเธออย่างนั้นสินะฉันขอจับหน่อยได้ไหมขาของเธอน่ะเราคนกันเองนะทำไมเราจะจับไม่ได้อะขอจับนิดจับหน่อยไม่ได้เลยเหรอ เราก็จับกันอยู่แล้วนะ ตอนอยู่ด้วยกันเราก็จับมาหมดแล้วเธอจะกลัวอะไรไป อะอย่านะคะอย่านะคะลิลลี่อย่าทำฉันอะ ลิลลี่มาจับฉันเร็วอะ ถูกแล้วปะหมดน่าจะหมดแล้วแหละ